สวัสดีครับเพื่อนครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับ มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าเพื่อนฟังฮะ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ อย่ามาด่าผมมันจะบาปนะฮะ เพราะว่าผมก็เป็นแค่นักเล่าข่าวนะ ตัวเล็กๆนะฮะ ไม่มีนอกไม่มีในฮะตรงไปตรงมาฮะ ก็ วันนี้ได้มีโอกาสคุยกับ ผู้บริหาร บริษัทสยามลีดนะครับ บริษัทชื่อสยามลีด คอมมิวนิชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะนะครับ บริษัทนี้ก็ จดทะเบียนมาตั้งแต่ 2559 นะ โดยผู้บริหารก็ขออนุญาตเอ่ยนามนะ คุณวี นาศรีเบญรัตน์นะฮะนะครับ ท่านก็เป็นผู้บริหารบริษัทสยามลิศนะฮะ บริษัทนี้ ผมอึ้งมาก ผมก็ เพิ่งรู้จักเขาอะนะ ได้คุยกันเขามีวิสัยทัศน์ที่ว่าผมชื่นชมมากนะฮะ เพื่อนเคยสังเกตไหมเวลาเราไปห้างเนี่ย ไปซื้อของเนี่ยฮะ ซื้อสินค้านู่นนี่นั่นบาบาบาเนี่ยหลายอย่างของใช้ภายในบ้านเนี่ยนะไม้จิ้มฟันยันเรือรบเนี่ยนะ ก็ไม่ต่ำกว่าพันสองพันนะฮะซื้อของนะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ไปที่ห้าง อาจจะซื้อใน Shopee Lazada นะฮะก็มีสินค้าเยอะแยะไปหมดนะฮะ ก็นั่นแหละ ก็ต้องเสียค่าส่ง เยอะแยะไปหมดบางชิ้นก็ชิ้นหนึ่งก็คือค่าส่งอันหนึ่ง คือมันไม่ include ไงคือหลายชิ้นบางทีหลายหลายบริษัทหลายยี่ห้อ มันก็ต้องค่าส่งแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะฮะ แต่ผมได้คุยกับคุณวีนาเนี่ยผู้บริหารเขาจะมี แพลตฟอร์มขายสินค้าเขา เอาง่ายว่าสินค้ามีหมดเหมือนในห้างเลย คุณจะซื้ออะไรตั้งแต่หลัก10 บาทขึ้นไปอ่ะ10 บาท หลักร้อย หลักพันเงี้ยเยอะแยะสินค้า ภายในครัวเรือนภายในบ้านเครื่องสำอาง พวกนู่นนี่นั่น เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับของกินของใช้ กาแฟคือทุกอย่างมีหมดเหมือนในห้างเลยนะฮะแล้วสินค้ามียี่ห้อมีคุณภาพด้วย ราคายุติธรรมเนี่ย เมื่อเราสั่งกับบริษัทสยามลิศเนี่ยฮะ ราคาค่าส่งก็จะ include เลย45 บาท เออ45 บาทก็มันถูกนะฮะ ถูกกว่า ขออนุญาตเอ่ยนามถูกกว่า Lazada Shopee อะไรประมาณเนี้ยเออคือมัน include เนี่ยเขาเหมารวมค่าขนส่งถูก แล้วก็เพื่อนถ้าเพื่อน สมัครเป็นสมาชิก ไม่ต้องเสียตังค์ สมัครเลยบริษัทสยามลิสคอมมิวนิเคชั่นเนี่ยปุ๊บมันก็จะมีแพลตฟอร์มอะไรปุ๊บ เข้าไปดูสินค้าแล้วก็ซื้อซื้อซื้อปุ๊บ เพื่อนก็จะได้อานิสงส์อีก ได้สวัสดิการอีกมันก็เหมือนกับเพื่อนเป็นสมาชิกนะ เพื่อนก็ได้คะแนนสะสม เขาก็เรียกอะไรวะเรียกว่า PV ใช่ไหม เราซื้อของเยอะสมมติว่าซื้อของกินของใช้นี่เราซื้ออยู่แล้วแต่ละเดือนน่ะไม่ต่ำกว่า 3,000 4,000 น่ะผมขอบอกอย่างผมอ่ะแต่ละเดือนซื้อของกินของใช้ไปในบ้านเนี่ยเดือนหนึ่งน่าจะ ไม่ต่ำกว่า 5,000 ทุกเดือนน่ะข้าวสารนู่นนี่นั่น กาแฟ ทุกอย่างมีหมดนะฮะเราก็สั่งตรงนี้ปุ๊บ เราจะได้คะแนนสะสมมาเพื่อนที่ดูดิ แล้วมีสวัสดิการน่ะมีโหผมชื่นชมไอเดียของผู้บริหารมากเลยมีสวัสดิการน่ะ มีกองทุนการศึกษาให้นะครับมีสวัสดิการผู้ด้อยโอกาสมีสวัสดิการของผู้สูงอายุมีกองทุนบำนาญเหมือนเราซื้อของเราก็ได้คะแนนไง คะแนนสะสมมันก็จะได้ผลประโยชน์เขาก็จะคืนทุนให้เราเหมือนว่าคืน ผลประโยชน์ให้เราอ่ะโดยเราไม่รู้ตัวเราเหมือนซื้อของธรรมดาเฮ้ยทำไมอยู่ดีได้ตังค์เดือนละ500อะไรประมาณนี้นะ เดือนละ500 500เนี่ยเขาก็จะโอนให้เพราะว่าเราซื้อของให้ มันก็เหมือนเราก็ได้คะแนนสะสมมันก็จะได้เราอยู่ในกลุ่มไหนคนแก่ใช่ไหมสูงอายุเราก็จะได้เงินส่วนหนึ่ง อยู่เราคนพิการเราก็จะได้ เขาก็จะโอนให้เราโดย automatic คือ เหมือนเราเป็นสมาชิกเขาอ่ะเขาก็ดูแลเราเราแค่ซื้อของกินของใช้นะฮะ แล้วก็เพื่อน ถ้าเกิดสนใจแนะนำ เพื่อนฝูงพี่น้องญาติพี่น้องเนี่ยครอบครัวหนึ่งมี5คนเนี่ยแนะนำ5คนเนี่ย แล้วแต่ละ5คนก็ไปซื้อของเนี่ยซื้อของกินของใช้ธรรมดาเนี่ย คุณก็จะได้คะแนน ได้คะแนนคุณก็จะได้ผลประโยชน์เนี่ยได้คะแนนเขาก็จะคืนทุนให้เราเนี่ย มันมีผลประโยชน์เยอะแยะแต่ต้องไปถามผู้บริหารเองนะเดี๋ยวต้องใครสนใจก็ค่อยว่ากันก็แล้วกันเพราะว่าผมไม่ใช่จะมาพูดเอาดีใส่ ตัว นู่นนี่นั่นคืออยากให้เพื่อนเข้าไปดูเองว่าเฮ้ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างบริษัทนี้นะครับบริษัทสยามลิสเนี่ยคอมมิวนิเคชั่นเนี่ยฮะ ผมเห็นแล้วผมก็ชื่นชมฮะชื่นชมมากเพราะว่าสินค้าทุกสินค้าเนี่ยผมใช้ประจำอยู่แล้วอย่างพวกกาแฟเนี่ย ก็สั่งซื้อกินประจำอยู่เลยนะ ประมาณนั้น มีสินค้าทุกอย่างอ่ะมีเรื่องสุขภาพเรื่อง สารพัดเครื่องสำอาง ของใช้ภายในบ้านภายในครัวเรือนภายในร่างกาย ความสวยงาม แม้กระทั่งความหล่อความสวยมีหมด ทุกอย่างที่ท่านต้องการนะถ้าสนใจก็ ติดต่อผมมาได้โทรมาบอกผมผมจะได้ส่งข้อมูลไปให้ว่าเอ้ยคุณเข้าไปดูนะเข้าไปดูมีอะไรบ้างที่เรา อยากได้ซื้อได้อย่างเงี้ยนะถ้าเรา สมัครเป็นสมาชิกเขาเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยเราก็จะได้ผลประโยชน์นู่นนี่นั่นบาบาก็เข้าไปศึกษาเองนะฮะไปดูเองว่าอะไร มันไม่ใช่การแบบไอ้พวก ไม่กล่าวหาใครดีกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเนี่ย คนเข้าไปสมัครเนี่ยต้องเสียค่าสมาชิกปุ๊บ ต้องรักษายอดถ้ายอดคุณไม่ถึงคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยคุณก็ไปทำให้เขารวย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 คุณก็ซื้อของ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 เพื่อรักษายอดให้คุณได้ตำแหน่งบ้าบอคอแตกที่เขาอุปโลกขึ้นมาใช่ไหมประมาณนั้นอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะเล่าให้ฟังเพราะว่า ตั้งแต่หนุ่มจนแก่เนี่ย ผมไปมาหมดแล้วไอ้พวกขายตรงเนี่ยทุกบริษัทเนี่ยไม่อยากเอ่ยนามไปเยอะไปก็ไปทำให้คนอื่นรวยอ่ะทำให้เขารวยนู่นนี่นั่นน่ะ เขาหัวเนี่ยเขานุ่นนั่งรถเบนซ์นุ่นใส่ทองเท่าโซ่รถไฟอ่ะบอกให้ไอ้เราก็ขายแทบตายไม่ได้เลย แต่ตัวเนี้ย เราไม่ต้องไปเน้นขายของอ่ะ เราซื้อมาใช้เราเนี่ยซื้อมาใช้เราเนี่ยแต่ว่าถ้ามันดีเราอาจจะเอาไปขายต่อได้ เอาไปทำกำไรได้แล้วก็แนะนำคนอื่นให้ซื้อได้อะไรได้ ไอ้ไหนดีแล้วก็ซื้อมา แล้วก็อาจจะขายไปแล้วแต่เรานะแล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนชอบเพราะว่ามันไม่มีการบังคับใคร ว่าเอ้ยมึงต้องซื้อมึงต้องรักษายอดบ้าบอคอแตกไม่เกี่ยวคือเราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งก่อนเหมือนผมเนี่ย ผมเข้าไปสมัครผมไม่เสียตังค์เนี่ยแล้วผมก็ซื้อของมาใช้ผมเนี่ยเดือนหนึ่ง 4,000 5,000 เนี่ยผมก็จะได้ผลประโยชน์ผมเป็นผู้สูงอายุคนแก่เนี่ยผมก็จะได้ เดือนละ500เลยสวัสดิการคนแก่เขาก็จะโอนให้เดือน500 500ประมาณนั้นนะฮะ ต้องเข้าไปศึกษานะฮะแล้วก็ถ้าสนใจก็โทรไปคุยได้ครับกับผู้บริหารนะคุณวีนานะ นิสัยดีมากนะครับก็เบอร์โทรนะจดไว้นะครับคุณวีนา 064 458 2090 นะครับคุณวีนานะฮะ 064 458 2090 นะฮะ หรือว่าถ้าสนใจถ้าเป็นเพื่อนผมนะ เพื่อนผมเยอะๆเป็นหมื่นๆคนเนี่ยโทรมาหาผมได้นะฮะ 084 295 9027 นะฮะโทรมาถามได้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้มึงเข้าไปดูเนี่ยมึงอยากได้อะไรก็ซื้อเองก็แล้วกันแล้วก็มันก็จะได้ผลประโยชน์นู่นนี่นั่นบาบาก็ว่านไปเพราะว่าไอ้เราไม่มีการบังคับกัน นะครับเราแค่ อยากแนะนำของดีๆให้เพื่อนๆอยากได้อะไรก็ไปซื้อเองก็แล้วกันไม่อยากได้มึงก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองไม่ต้องไป นั่งรถไปห้องไปห้างเราก็จิ้มในมือถือเนี่ยอยากได้อะไรจิ้มจิ้มซื้อเขาก็ส่งมาให้แล้วก็ค่าส่งนี่มันอินคูด ค่าส่งถูก45 บาท คุณสั่งเป็นตันเป็นตันสั่งมาเลยสั่งไปใช้เนี่ยสั่งมาอาบมาใช้อะไรเงี้ย ค่าส่งเท่าเดิม ซื้อทุกยี่ห้อซื้อสารพัดสินค้ามันมีเยอะสินค้ามันไม่ใช่ยี่ห้อเดียวนะ มันมีเหมือน Shopee เหมือน Lazada เหมือนอะไรเนี่ยเหมือนหมดขออนุญาตเอ่ยนาม แต่ว่าค่าส่งมันเหมารวมไง45 บาท แล้วเราถ้าเราซื้อใช้เยอะเราแนะนำเพื่อนฝูงเรามาซื้อนู่นนี่นั่น เราก็จะได้ผลประโยชน์ต่างตอบแทนอย่างที่บอกนะมีสวัสดิการนู่นนี่นั่นบาบาบาก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปศึกษาเองแล้วกันนะฮะใครสนใจครับ บริษัท สยามบริส คอมมิวนิชั่น คอมมิวนิตี้บริษัทสยามบริส คอมมิวนิตี้อินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะโอเคครับผลของคุณวีนานะฮะ ผู้มีวิสัยทัศน์เนี่ยผมชื่นชมมาก โอเคครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ มีอะไรดีๆ ก็จะเก็บมาฝากครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับสวัสดีครับ